สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปที่โพสต์ทุกวันอังคารทางช่อง youtube.com/oknitithep นี้จะเป็นการรายงาน รายได้ภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดประจำสัปดาห์ทั้งในอเมริกาในโลกนี้และก็ในประเทศไทยนะครับ รวมถึงรายได้รวมนับตั้งแต่ต้นโปรแกรมจนถึงปัจจุบันด้วยว่ารายได้ในโลกนี้ขณะนี้ทำไปได้แล้วเท่าไหร่ วันนี้มีเรื่องที่จะแจ้งให้ทราบ 2 เรื่องก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็คือเนื้อหาประจำคลิปนี้ วันนี้เราขาดรายงานของ Box Office Thailand ซึ่งเขารายงานประมาณการจากเครือเมเจอร์ และก็ประมาณการทั่วประเทศไทยทำให้เราคงเหลือรายงานอันดับในประเทศไทยรายได้ในประเทศไทยสัปดาห์ที่ผ่านมา 1-4 ตุลาคม 2563 เพียงแค่จากชมรมวิจารณ์บันเทิงเท่านั้น แต่พี่โอก็จะอ่านให้ครบเลยนะครับว่าเขารายงานถึงเรื่องอะไรบ้าง และรายงานทั่วโลกนั้นก็ขาดรายงานของประเทศจีน และของอีกหลายๆประเทศโดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่อง Vanguard ไม่มีการรายงานจาก Warner นะครับว่าได้เท่าไหร่ เรื่องนี้เข้าฉายที่ประเทศจีนวันที่ 30 ตุลาคม แต่ที่แน่ๆประเทศจีนสัปดาห์นี้มีภาพยนตร์เข้าใหม่ 2 เรื่องที่เป็นหนังจีนทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 1 และอันดับ 2 ประจำสัปดาห์ ด้วยรายได้มากถึงเกิน 150 ล้านเหรียญสหรัฐทั้งคู่ครับ ส่งผลให้ตอนนี้ ประเทศจีนมีหนัง 3 เรื่องแล้วที่เข้าชาร์ต สูงสุดประจำปีของโลกที่มีรายได้สูงเกิน 150 ล้านนะครับ และอันดับ 1 ของโลกปัจจุบันก็ยังคงเป็น The 800 ซึ่งทำรายได้สูงถึง 442 ล้านเหรียญสหรัฐรวมกันทั่วโลกนะครับ ทำลายสถิติ Bad Boys for Life ไปแล้วเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ตอนนี้ก็เลยเท่ากับว่า Top 10 ปี 2020 มีหนังจีนถึง 3 เรื่อง และการทำรายได้เกิน 150 ล้านนี้ก็มาจากประเทศจีนประเทศเดียวทั้ง 3 เรื่องนะครับ ส่วน800 อาจจะมีรายได้จากประเทศอื่นนิดๆหน่อยๆ แต่เฉพาะจีนเองก็เกิน 400 ล้านอยู่ดี ก็เรื่องที่ทำรายได้ในประเทศจีน 2 เรื่องที่ เป็นอันดับ 1 และอันดับ 2 สัปดาห์นี้ก็ขอพูดถึงจีนไปเลยก็แล้วกันนะครับ อันดับ 1 คือภาพยนตร์เรื่อง My People My Homeland ทำรายได้เป็นอันดับ 1 สัปดาห์นี้ที่ประเทศจีนด้วยรายได้ 157 ล้านครับ และอันดับ 2 เฉียดใกล้เคียงกันมากเลย อันดับ 2 ก็คือLegend of Defecation ทำรายได้ไป 151 ล้านเศษ ส่วน Vanguard เปิดตัวพร้อมกันไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆ Vanguard ก็ยังคงไม่ใช่อันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่ดี น่าเสียดายมากทำให้ Vanguard ประสบความล้มเหลวทั้งในประเทศจีนและทั้งในประเทศไทย fun club เฉินหลงก็คงต้องร้องไห้หน่อยนะครับ เพราะยังแต่ถึงยังไงเฉินหลงก็ไม่ได้เป็นพระเอกเรื่องนี้อยู่แล้ว พระเอกเรื่องนี้เป็นหยางหยาง เอาล่ะครับ งั้น อ้ออีกเรื่องนึงครับ เรื่องนี้พี่โอจะเก็บไว้พูดท้ายคลิปนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้พี่โอพูดถึงหนังที่เลื่อนไปฉายในสัปดาห์ปีหน้า แล้วก็บอกว่ายังมีหนังอีก 4 เรื่องที่ยังไม่เลื่อน ปรากฏว่าทันทีที่โพสต์คลิปไปแป๊บเดียว หนังเรื่องดูนของ Warner ก็เลื่อนไปปีหน้าแล้ว และ หลังจากเช้าเป็นต้นมาเช้าวันนี้ก็มีประกาศอีกหลายเรื่องมี The Batman เลื่อนไป The Matrix Matrix ภาค 4 เลื่อนมา Black Adam ยกออก ชาแซมกับ The Flash ก็เลื่อนไปอีกนะครับ ก็เลยทำให้พี่โอจะต้องไปแก้ไขในคลิปที่แล้ว แต่จะขอเวลาแก้ไขนิดหน่อยนะครับ ถ้ายังไงตอนท้ายคลิปนี้พี่โออาจจะเพิ่ม รายงานว่าเรื่องที่เพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้มีอะไรบ้าง และก็มีวันที่เท่าไหร่บ้าง ซึ่งเป็นวันที่ของอเมริกาจะนำไปใส่ไว้ท้ายคลิปนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้อันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในประเทศไทยพี่โอจะขอเริ่มอ่านตั้งแต่ของชมรมวิจารณ์บันเทิงนะครับว่ามีอะไรบ้าง เรื่องแรกเป็นหนังจากออสเตรเลียครับอยู่ด้านล่างสุดของรายงานสัปดาห์นี้ของชมรมวิจารณ์บันเทิงเลยครับ I am Woman หรือคุณผู้หญิงยืนหนึ่งหัวใจแกร่งเป็นประวัติชีวิตของเฮเลน เรดดี้แล้วก็ประวัติผลงานเพลงนี้นะครับเพลง I am Woman ซึ่งเป็นเพลง Anthem เพลง ประจำชาติวีรสตรีที่เรียกร้องสิทธิทั้งหลายนี่แหละ หลังจากที่พี่โอโพสต์คลิปนี้ไปวันที่ 26 กันยายน 3 วันต่อมาเฮเลน เรดดี้ก็เสียชีวิตลงด้วยวัย 84 นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายหรือว่า แต่ว่าความจริงเธออาจจะเสียชีวิตอย่างมีความสุขก็ได้ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ซึ่งเป็นชีวประวัติของเธอนั้นได้ออกสู่สายตาชาวโลก ออกสู่สายตาชาวไทยในโรงภาพยนตร์ด้วย ส่วนใหญ่เรื่องนี้จะฉายเป็น VOD นะครับ Video on Demand แต่ในประเทศไทยนี้ได้เข้าโรงเพียงแค่ 3-4 วันไม่ถึงสัปดาห์เท่านั้นเฮเลน เรดดี้ก็ถือว่าหลับสบายตายตาหลับนะครับ ก็ขอไว้อาลัยให้กับผู้ที่รักในผลงานของเธอในโอกาสนี้ด้วยครับ เรื่องต่อมาครับเกมเมอร์เกมแม่ ขณะนี้รายได้เฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ทำไปได้ 7,400,000 บาทนะครับ แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเราก็ดูว่ารายได้ของ Box Office Thailand นั้นเกือบจะ 15 ล้านแล้ว ถ้าสัปดาห์นี้มีรายงานของ Box Office Thailand มาด้วยก็จะรู้กันแล้วว่าถึง 15 ไปแล้วหรือยังครับ เรื่องต่อมาครับ สารคดีชีวประวัติ ราชินีเพลงแจ๊สระดับโลกของเมื่อศตวรรษที่แล้วนะครับทำรายได้ในประเทศไทยจากการฉายแค่เพียงไม่กี่โรงไปเพียงแค่ 67,000 บาทเท่านั้นไม่ติดท็อป 10 นะครับ ศิลปินแจ๊สบิลลี่ ต่อมาครับ อันทะเริ่มแอนเทเบลัมหลอนย้อนโลกสัปดาห์นี้ทำรายได้ไป 86,000 บาทในจังหวัดใหญ่เหล่านี้นะครับ รายได้รวมก็ 3,780,000 บาทแล้ว ส่วนรายได้ทั่วโลกนั้นขณะนี้ทำไปแล้ว 4 ล้าน เหรียญสหรัฐครับ เรื่องต่อมา Love at Second Sight รายได้สัปดาห์นี้เฉพาะเมืองใหญ่ก็ 130,000 บาท รายได้รวมในขณะนี้ 590,000 บาทแล้วครับ รายได้รวมในตลาดโลกเป็นของปีที่แล้วนะครับ ปี 2019 ที่สัปดาห์ที่แล้วพี่โอบอกว่าหาไม่เจอตอนนี้ทำรายได้ไปในปีที่แล้วไปแล้ว 5 ล้านเหรียญสหรัฐครับ เรื่องต่อมาที่อันดับ 8 สัปดาห์นี้ในประเทศไทยครับ หนังผีที่ไม่น่ากลัวเลยสำหรับพี่ราม อารยาหรือพี่โอ๋นิติเทพนี่แหละ ซ่อนเงาผี Behind You สัปดาห์นี้ทำรายได้ไป 210,000 บาท รายได้รวมในขณะนี้เป็นล้านแล้วนะครับ 1,100,000 บาทครับ อันดับที่ 7 ภาพยนตร์เรื่อง Tesla Tesla บิดาของวงการดิจิตอลถ้าไม่มีเขาก็โลกนี้ก็ไม่รู้จักดิจิตอลไม่รู้จักสมาร์ทโฟนนะครับ อีธานฮอคเป็นเทสลาเทสลาทำรายได้ในโลกนี้ไปแล้ว 200,000 เหรียญเท่านั้นเองโดยที่เป็นรายได้จากอเมริกาเพียงแค่ 90,000 เหรียญนะครับ ส่วนรายได้ในประเทศไทยสัปดาห์นี้ทำไป 300,000 บาท รายได้รวมในประเทศไทย 1,660,000 บาท ถ้ารวมทั้งประเทศก็คงได้มากกว่านี้ไม่เท่าไหร่เพราะเรื่องนี้จะฉายเฉพาะเมืองใหญ่นะครับ อันดับ 6 สัปดาห์นี้ในประเทศไทยครับ The Last Full Measure หรือวีรบุรุษโลกไม่จำ ถ่ายทำที่กาญจนบุรีนะครับทำรายได้ไป 460,000 บาท รายได้รวมก็เท่านี้แหละครับ เพราะว่าเพิ่งฉายเป็นสัปดาห์แรกเข้าอันดับสัปดาห์แรกก็อันดับ 6 เท่านั้น ส่วนอันดับ 5 เมื่อสักครู่นี้กาญจนบุรีนะครับ อันดับ 5 ราชบุรีครับ Deliver Us from Evil หรือชื่อภาษาไทยว่าให้มันจบที่นรก นรกของเขานั่นก็คงจะเป็นราชบุรีนั่นเอง เรื่องนี้เป็นหนังจากเกาหลีครับทำรายได้สูงสุดที่เกาหลี ไป 33 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็รายได้ในประเทศไทยสัปดาห์นี้ได้เพียงอันดับ 5 เท่านั้น top five 580,000 บาท ส่วนอันดับที่ 4 สัปดาห์นี้ได้แก่ภาพยนตร์เรื่อง Tenet Tenet เป็น หนังที่เข้าเมืองไทยมาเป็น เดือนเดือนกว่าแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ยังคงอยู่ใน top 5 ทำรายได้ไป 610,000 บาท รายได้รวมในประเทศไทยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ 56,910,000 บาท ส่วนรายได้รวมทั่วโลกตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น 307 ล้าน7แสนแล้วนะครับ ตีว่า 308 ก็ได้ทำรายได้ในตลาดโลกไป 20 กว่าล้านรวมที่อเมริกา 2.7 ล้านในสัปดาห์นี้ครับ ต่อจาก Tenet ก็เป็นมู่หลานครับ มู่หลานในประเทศไทยสัปดาห์นี้ก็ยังคงทำรายได้ไปเกือบล้านครับ ได้ 950,000 บาทเฉพาะในจังหวัดใหญ่นะครับ รายได้รวมเฉพาะจังหวัดใหญ่เช่นกัน 63,740,000 บาท แต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามีรายงานของ Box Office Thailand ไปแล้วว่าขณะนี้ทำรายได้ไป 88 ล้าน เพราะฉะนั้นถ้ารายได้ในเมืองใหญ่ 1 ล้าน จากทั่วประเทศอีก 1 ล้านก็น่าจะเกิน 90 ล้านแล้วนะครับส่วนรายได้ในตลาดโลกสัปดาห์นี้เป็นอันดับหนึ่งเหลืออยู่แค่ไม่กี่ประเทศเท่านั้น รายได้รวมในขณะนี้ 66 ล้าน8แสนเหรียญสหรัฐครับ ก่อนจะถึงอันดับสูงสุดของประเทศไทยในสัปดาห์นี้นะครับ พี่โอขอแทรกหนังที่ยังคงทำเงินในตลาดโลกอีก 2 เรื่องแล้วก็เป็นที่น่าสนใจด้วยแต่ออกจากเมืองไทยไปแล้ว เรื่องแรกนั่นก็คือ Unhinged Here คลั่งดับเครื่องชนสัปดาห์นี้รวมทั่วโลกไปแล้วทำไปแล้ว 36 ล้านเหรียญสหรัฐครับ เกินจุด ลงทุนไปแล้วนะครับ งานสร้างของเรื่องนี้ 33 ล้านเหรียญสหรัฐต่อไปก็กำลังจะเก็บกำไร ก็ไม่จริงๆก็ยังไม่กำไรหรอก เพราะว่าต้องหักส่วนแบ่งให้โรงหนังแล้วก็มีค่าการตลาดด้วย ถ้าจะให้ดีจริงก็ควรจะได้ 60 ล้าน 70 ล้านนะครับ แต่ ระยะนี้อาจจะไม่ต้องพึ่งการโปรโมทเท่าไหร่ทิ้งหนังไว้ในโรงเฉยๆก็คงได้ ตอนนี้ 36 ล้านแล้ว แล้วก็มีแววว่าน่าจะทำรายได้ไปถึง 40 ล้าน ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง New Mutants ครับ ขณะนี้ทำไปแล้ว 42 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ จากการลงทุน 67 ล้านเหรียญสหรัฐครับ อันดับ 2 ในประเทศไทยคือภาพยนตร์เรื่อง Vanguard เฉินหลง หยางหยางและอะไร นะครับ Vanguard หนีอุตส่าห์หนีจากตรุษจีนมาเดือนวาเลนไทน์เอ้ยไม่ใช่เดือนฮาโลวีนนี้ปรากฏว่าไม่รอดนะครับ รายได้ในประเทศไทยทำรายได้ไปเพียงแค่อันดับ 2 เท่านั้นสัปดาห์นี้เปิดตัวด้วยรายได้ 3,450,000 บาท น่าจะเป็นเพราะเฉินหลงชราภาพและคนพากย์เฉินหลงไม่ใช่พี่โต๊ะพันธมิตรนะครับ อันดับหนึ่งในประเทศไทยสัปดาห์นี้ยังคงเป็นภาพยนตร์เรื่อง Greenland Greenland เจอราร์ด บัตเลอร์ Greenland สัปดาห์นี้ทำรายได้ไป 3,600,000 บาท รายได้รวมเฉพาะจังหวัดใหญ่กรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่ 14,600,000 บาทครับ ถ้าเป็นรายได้รวมทั้งประเทศรวมอีก 70 จังหวัดที่เหลือน่าจะถึง 20 ล้านเลยนะครับ Greenland ในขณะนี้ทำรายได้ในตลาดโลกไปแล้ว 30 ขออภัยครับ Greenland ขณะนี้ทำรายได้ในตลาดโลกไปแล้ว 24 ล้านเหรียญสหรัฐครับ และนั่นก็คือรายงานภาพยนตร์ทำเงินในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันที่ 1 ถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2563 ทั้งในประเทศไทย จีน อเมริกา และรายได้รวมทั่วโลกเฉพาะเรื่องที่สำคัญน่าสนใจ และเรื่องที่ฉายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับยังมีเรื่องอื่นๆอีกติดตามได้ที่ Box Office Mojo หรือ facebook.com/oknitithep พี่โอจะลงรายละเอียดไว้ ท้ายนี้ก่อนที่เราจะจากกันพี่โอจะขอพูดถึงภาพยนตร์ที่เลื่อนฉายเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อวานดังต่อไปนี้ครับ เมื่อคืนนี้นะครับ คืนวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2563 พี่โอเพิ่งจะลงคลิปบรรยายเรื่องหนังที่เลื่อนไปฉายในปี 2021 แล้วก็พูดด้วยว่ามีหนังที่ค้างในปีนี้อยู่ 4 เรื่องรวมทั้งเรื่องดูน ว่ายัง คงอยู่ในปี 2020 ปรากฏว่าลงคลิปไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น บริษัท Warner ก็แจ้งเรียบร้อยแล้วว่าดูนไม่อยู่ในปีนี้ไม่อยู่ในธันวาคมปีนี้แล้วเลื่อนไปเป็น ตุลาคมปีหน้านะครับและต่อมาไม่กี่ชั่วโมงต่อมา มิลล่าโจโววิชและจาพนมจากเรื่อง Monster Hunter ก็ประกาศว่าอาจจะฉายในสิ้นปีนี้ย้อนกลับมานะครับเรื่องนี้เดิมทีแล้วจะฉายเดือน กันยายนแล้วก็เลื่อนไปเมษายนแล้วก็จะเลื่อนกลับมาเนื่องจากว่าเมษายนตอนนี้แออัดแล้วมีทั้ง Fast อ๋อไม่ใช่ Fast ไป พฤษภาแล้ว มีทั้งดินแดนไร้เสียงมีทั้ง Black Widow Black Widow ของบ้านเราเป็นเมษานะครับส่วนอเมริกาเป็นพฤษภาแล้วก็ยังมีเรื่องที่เลื่อนไปจากปลายปีนี้ก็คือเรื่อง James Bond 007 ตอน No Time to Die เขาก็เลยกะว่า Monster Hunter เนี่ยน่าจะเลื่อนกลับมาที่ธันวาคมเฉพาะบางประเทศและบางประเทศนั้นก็ต้องรวมถึงประเทศไทยด้วยเนื่องจากว่าจาพนมหรือโทนี่จาเป็นนักแสดงนำนะครับแล้วก็ประเทศไทยปลอดภัยจากโควิดด้วย หลังจากนั้นแล้ว ก็มีข่าวว่า The Batman ที่พระเอกแวมไพร์ของเราอุตส่าห์ไปติดโควิดนะครับอุตส่าห์ลงทุนติดโควิดโดนเลื่อนจาก 1 ตุลาปีหน้าเนื่องจากว่าภาพยนตร์เรื่องดูนไปแทนที่เรื่องแบทแมนก็เลยต้องกระเด็นไปถึง 4 มีนาคมปี 2022 ครับและการเลื่อนไปครั้งนี้ Warner ก็ปลอบใจเราด้วยการเอา The Matrix ภาค 4 จากเมษายนปี 2022 กลับมาที่ 22 ธันวาปี 2021 นอกจากนั้นก็มีอีก 2 เรื่องที่ประกาศเลื่อนจาก Warner นะครับ The Flash เลื่อนจาก 3 มิถุนายน 2022 ไปเป็น 4 พฤศจิกายน 2022 และชาแซมภาค 2 เลื่อนจาก 4 พฤศจิกายน 2022 ไปเป็น 2 มิถุนายน 2023 ครับ และมีอีก 2 เรื่องคือ Black Adam ที่ลงวันที่ไว้ 22 ธันวาคม 2021 กับ Minecraft 3 มีนาคม 2022 2 เรื่องนี้ถอดโปรแกรมแบบไม่มีกำหนดยังไม่กำหนดวันใหม่นะครับนอกจากนั้น Warner ยังมีการจองคิวฉายหนังซึ่งยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องอะไรอีก 2 คิวในปี 2022 ด้วยนะครับ เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า 2 คิวนั้นมันจะเป็น Black Adam กับ Minecraft หรือว่าเป็นเรื่องอื่นกันแน่ ชอบใจให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับภาษาไทยหรือของสะสมก็มาเป็นเพื่อนเฟซกันคุยกันได้ด้านล่างคอมเมนต์ด้วยคำสุภาพนะครับหรือคุยกันในแชท Messenger Facebook ก็ได้กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์ไม่มีเก้าอี้ล้อหมุนเอาโค้กหรือป๊อปคอร์นเข้าไปในโรงหนังเนี่ยก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วยนะครับถ้าใช้ YouTube Premium ก็ดู ช่องดูรายการดูคลิปของพี่โอยาวๆครับ กดติดตาม Subscribe เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนว่าเวลามีอะไรใหม่ๆมีคลิปใหม่ๆหรือมีโพสต์ใหม่ๆคุยกันในไลฟ์ได้ประมาณเดือนละ2ครั้งถ้ายังไม่เจอไลฟ์ใหม่ยังไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะครับและพบกันคลิปต่างๆครับสวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร